สวัสดีครับ ผมเต้นะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สวนนะครับที่เชียงรายนะครับ ซึ่งเป็นสวนของเรานะครับ ก็คือพ่อแม่ได้ปลูกเอาไว้ พ่อแม่ได้สร้างเอาไว้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาชมด้วยกันนะครับ อยากจะบอกว่าเป็นบนดอย บนดอยจริง ๆ นะครับ ผมอยากจะให้ดูรอบๆนะครับ นี่ครับ นะครับ ไม่มีตึกนะครับ ไม่มีแสงสีเสียงนะครับ มีแต่เสียงจักจั่นนะครับผม ก็วันนี้จะพาทุกคนไปเก็บลูกบ๊วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของลูกบ๊วยนะครับ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนไปชมด้วยกัน พาไปเก็บด้วยกันนะครับ พร้อมแล้วเราไปกันเลยครับผม นี่นะครับ คือต้นบ๊วยนะครับ ใหญ่มาก สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ต้นบ๊วยนะครับ นี่นะครับ เฉพาะกว่าจะได้แต่ละลูกนะครับ ไม่ง่ายนะครับผม ทั้งหนามนะครับ เราเก็บจากมือทุกลูกนะครับ